สวัสดีครับแฟนคลับน้องอ๊ะอายแล้วกับพ่อนกพงศกรพี่น้องมาเบิงพ่อกับลูกเพิ่นซอยกันประกอบ
หาเงินบ่
ลูกสาวได้ของเล่นนะครับได้ตุ๊กตามา
4,000 พันแท้
ดังนั้นพ่อก็เลยต้องได้ซอยนะครับ <laughs> ซอยเหล่นซอยประกอบพี่น้องโอ้ยน่ารักน่ารัก
แกะยังไงหาวิธีแกะดิ
เขาแกะทางค่ะ
แกะยังไง ไม่ทางไหนกันแน่อัน ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่จ้ะ
ไม่ใช่ ใช่เหรอ
ใช่จ้ะ นี่เขาติดเทปไว้
งั้นหนูค่อยๆแกะลูกค่อยๆแกะออก นั่นแหละสวยๆ <coughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย <coughs> อ่ะถ้างั้นมาถ่ายเดี๋ยวพ่อจะแกะให้
จ้า
<laughs> ไป นี่แกะอะไรเนี่ยโอ้นี่บอก นี่ไงมันมีไอ้นี่บอกอยู่ <laughs> ตรงนี้โอ้
นี่ดีจังเลย
เนี่ย
โอ้
แม่อย่างแน่นอนบาน
อันนี้เป็นห้องน้ำอันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ไว้
ห้องเด็กเล็กหน่อยอีหลีตัวนี่
อู้
มีเรียนบอยู่ซอยสปอร์ตเนี่ยบาน
อุ้ยเตียงนอน
นี่มีหัวเตียงนอน อะไรนี่ลูก
อันนี้อ่างอาบน้ำ
เดี๋ยว พอรู้สึกกัน
เตียงนอนประกอบตรงไหนด้านซ้ายเนาะ
อ๋อไหนแล้วไป
คือบอกเคยเล่นเนาะ วิธีทำมันไหนค่ะ อู้ พ่อแม่ลูก
นี่ยังนี่ลูก นี่ยังนี่
อ่างอาบน้ำจ้ะ
อ๋อ
เรามาประกอบกันเลยตู้เย็นก็มีค่ะ
อุ้ยมีแป้งตลับด้วยหรือโทรศัพท์
โถส้วมจ้ะ
เอา ก็แป้งตลับ
อันนี้ตู้เย็น
โอ้ยเฟอร์นิเจอร์ ตุ๊กตาแพงราคาไปเป็นซ้ำกันกับเฟอร์นิเจอร์อีหลีโหลดไหม อ่ะโถส้วมก็ไปอยู่ในห้องน้ำแล้วกัน
คือบ่มีทานเนาะจ้าเนาะ
ห้องน้ำอยู่ไหน สีฟ้าเดี๋ยวใช่ห้องน้ำไหมนี่
ห้องน้ำจ้า
เอาไปไปอยู่ที่ห้องคุณเลยไป
มีประกอบ
อะไรนะบัน นี่ยังไงบัน หนูอันนี้คืออะไรอะลูก
นะ
พ่อยอมแพ้แล้ว โอ้เอาไปเลย หม้อคุณ ไม่เอาหรอก
นี่ทำยังไง
เดี๋ยวค่อยๆทำไป มันไม่มีรูปเหรอลูก นี่ไงเอารูปหน้ากล่องมาให้พ่อดูเร็ว
ไง
สายทานน้ำใจที่แฟนให้ มา โอ้ยนอ เขาไม่มีกรรไกรมาให้เราเหรอ
ตายแล้ว
เฮ็ดเป็นหมอ
เป็นนี่จ้า
มันมีวิธีบอกไหมล่ะลูก ให้พ่อทำให้ไหม
ไม่เป็นไรจ้ะ
แตกซะเนาะมาให้ในเรียนอยู่
ไม่ต่อทางเทิงละ
ไปต่อทางเทิงมาสัน เอานี่ ขั้ว สิบ่เฮียถิ่มติลูก มันสวยปานนั้นต้นเหรอลูก
และนี่คือความน่ารักของพ่อลูกนะครับพ่อนกพงศกรกับน้องอ๊ะอายซอยกันพ่อลูกอยู่น้ำกันสองคนพี่น้องนะครับความน่ารักกับแบบนี้ล่ะฝากแฟนคลับติดตามให้กำลังใจนะครับผลงานเพลงของน้องอ๊ะอายที่สิออกในช่วงสิ้นเดือนนี้ นะครับก็ฝากแฟนคลับติดตามให้กำลังใจกันหลายๆเด้อล้นหลามล้นหลามเด้อนะครับแล้วก็ อีกบ่กี่มื้อนะครับก็เปิดวงหมอลำนามวิหคนะครับนกพงศกร ก็ฝากแฟนคลับติดตามนะครับรอชมผลงานวงใหญ่นำว่าปีนี้สิปังอลังการงานโชว์เป็นแบบใดนะครับฝากแฟนคลับติดตามนะครับเบิ่งแล้วก็น่ารักนะครับมีความสุขแฟนคลับก็ แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับแสดงความคิดเห็นเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินแล้วก็ให้กำลังใจน้องอ๊ะอายเดี๋ยวสิมาอัปเดตนะครับความน่ารักของพ่อลูกนี่ให้ได้เบิ่งให้ได้ชมกันอีกนะครับ